สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two ละทีสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะ ใจเย็นๆอีกนิดนึงนะ ใจเย็นๆให้ติ้งนางติ้งนางจริงๆนะ อีกไม่นานแล้ว เดี๋ยวในเรื่องของอุปสรรคปัญหา นะครับ ที่หลายคนเนี่ยพบเจอปัญหาต่างๆเยอะแยะ นะ ก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับ ขอให้อดทนนะ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้นะครับ จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ชีวิตคนเรามันต้องสู้นะ มันต้องสู้ต้องดิ้นรน นะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงการทำการมงคลในวันนี้ นะ ห้ามทำการมงคลนะครับ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคล ในทุกสถานนะครับ <coughs> ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝัน ในแรม 13 ค่ำ นะครับ ความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับ ฝันอะไรก็ขอให้คนโชคดีแล้วกัน ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวัน พฤหัสบดีเป็นสวัสดีมากสาหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัด ไม่ใช่ตัดผมเทวดารักษาตัดเล็บไม่ดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภ นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาดูฤกษ์ นะเสริมดวง <coughs> นะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะดูเลขบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย นะบ้านนี้อยู่แล้วรวยประสบความสำเร็จ นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับรวมถึงการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะการตั้งชื่อให้ลูกด้วย นะครับต้องการแบบไหน นะตั้งชื่อเอาแบบไง <laughs> บางคนก็ตลกตลกนะ มันเป็นมุกนะ บอกผู้หญิงจะตั้งชื่อผู้หญิงชื่ออะไร หานศึก <laughs> แหม เนี่ยนะ อันนี้ ต่อมาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ <coughs> ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองประสบความสำเร็จ นะครับไม่ว่า FC ของอาจารย์คนไหนซึ่งบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคของอาจารย์ไป จงร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับในทุกการเดินรวย นะ คือน้ำเต้าเนี่ยนะครับก็อาจารย์ก็ตอนนี้ปลุกเสกนะครับบางส่วนที่นั่นก็ส่งไปรษณีย์ไปให้แล้วครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาถ้าถึงก็ถึงคุณเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณติดต่อมาอาจารย์นะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอก วิธีใช้ให้และจะบอกฤกษ์ยามว่าช่วงนี้คุณอย่าพึ่ง ต้องวันดีก่อนแล้วคุณค่อยเปิดออกมา นี่คือเคล็ดลับ นะครับซึ่งเนี่ยไม่บอกใครนะเป็นความลับนะ แล้วก็จะมีหลายท่านที่เพิ่งสั่งบูชามานะครับอาจารย์ก็ต้องไปหาของแท้สำคัญเลยต้องของแท้เป็นธรรมชาติ นะครับคือลูกขนาดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอ่ะมันจริงมันจะอาจจะ ใหญ่หน่อยนึงเล็กหน่อยนึงรูปทรงมันไม่เหมือนกันหรอกนะครับคือคุณดูน้ำเต้าง่ายๆรูปทรงจะไม่เหมือนกัน นะครับมันจะต่างกันใหญ่นิดนึงเล็กนิดนึง นะแต่ถ้าน้ำเต้าถ้าคุณไปดูที่ไหนเหมือนกันเดะ มาบล็อกพิมพ์เดียวกันเดะอันนี้แหละไม่ใช่แล้ว ของอาจารย์เนี่ยเป็นแบบธรรมชาติสุดๆเลย นะครับใครส่งอะไรมา อ๋อ แชมป์เหรอ แชมป์ส่งอะไรมา <coughs> อะไรน้ำอะไรเนี่ย <laughs> แม่ ฮัลโหลน้ำอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวติดต่อไปอาจารย์บันทึกคลิปอยู่นะ อันนี้ นะเมื่อกี้พูดถึงไหนวะเนี่ย มันเยอะไปหมดเลยเนี่ย อ่ะได้เซียมซีใบที่ 73นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้อยู่ในภาวะวิตกกังวลนะครับภายนอกท่านดูมีความสุขนะแต่ภายในก็อาจจะไม่ใช่เช่นนั้นเพราะคุณต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นะครับทำจิตใจให้มั่นคง นะเป็นผลดีความคาดหวัง นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับหากสิ่งนั้นเนี่ยทำให้ใหญ่โตเกินตัวมากจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดวงดาวเปลี่ยนเข้าสู่ยุค9แล้ว ทิศใต้มีโอกาสร่ำรวยอย่างมหาศาลไป20 ปี นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อที่นะ ซื้อที่3 ไร่หันทิศใต้เป๊ะๆชัยภูมิอาจารย์ดูไว้เนี่ยเรียบร้อย นะครับคุณจะร่ำรวยประสบความสำเร็จ ขายไร่ละ6 ล้าน 6 3 18 ล้าน นะครับนะท่านใดสนใจเป็นที่เปล่าถมเรียบร้อย นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ต่อมา พูดถึง ความรักบอกไปยังเนี่ยความรักก็จะสมหวังดังใจนะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับควรปล่อยราคาไปตามระบบนะราคาคุณดีอยู่แล้วเป็นไงทองคำเป็นไงมั่ง ราคาทองคำ อาจารย์เป็นคนพูดคนแรกนะ แล้วสวนทางกับคนอื่นด้วย จะบอกให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำขึ้นเนี่ยจะถึง 40,000 50,000 นะครับในไม่ช้าหรอก นะ โอ้โห ลมขึ้นเว้ยคนแก่มันก็ลมขึ้นอย่างเงี้ยนะ ต้องกินโกปีก่อนนะ คนกินข้าวไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยแหละ อาหารเช้ากินเที่ยงเที่ยงกินเย็นเย็นกิน <laughs> ทำงานนะนอนดึกนะถ้าวันไหนถ้าไม่ได้กินกาแฟเนี่ยอาจารย์ทำงานไม่ได้จะบอกให้นะ มันเหมือนกับมันไม่ spark อ่ะ มันจะเบลอเบลอยิ้มนะแล้วก็นอน ไม่ใช่กัญชานะกาแฟ คนมันมีความสุขอยู่แล้วนะอันนี้ <coughs> ต่อมาพูดถึงธุรกิจการค้าบอกไปแล้วนะครับ การหางานทำเนี่ยถ้าคุณไม่สร้างเงื่อนไข มากจนเกินไปเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานทำนะ คือมันแหมบางทีเพราะ คนเรามันก็ พูดยากนะ บางคนก็หางานทำนู่นนี่นั่นใช่ไหม เหนื่อยยาก บางคนเขาติดต่อมาเนี่ยเจ้าของบริษัทเขาหรือใครไม่รู้ติดต่อมาเนี่ยนะจะรับคุณเข้าทำงานใช่ไหมเขาโทรมาเนี่ยดึกเนี่ยประมาณสัก อะไรนะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย ดันไปต่อว่าเขาอีกบอกโทรมาไม่ดูเวลาอะไรเงี้ยไม่ดูเวลามัน <laughs> เฮ้ยเขามารับคุณเข้าทำงานนะ แล้วคุณเป็นผู้ต่อว่าเขานู่นนี่นั่นบอกมีการบอกเดี๋ยวค่อยโทรมาไหววันหลัง <laughs> แล้วคุณจะได้งานไหม นี่ก็ไม่รู้นะบางคนก็เรื่องมากงี่เง่า คนเรามันร้อยพ่อพันแม่นะนิสัยสันดานก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ต่อมา พูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบของคุณเนี่ยก็ถือว่าสูงเกินคาด คะแนนสอบดีนะ แล้วก็ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะอาการก็อาจจะหนัก นะครับคุณจะต้อง รักษาให้ถูกวิธีนะอย่างเร่งด่วนโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคต่อมต่างๆนะไม่ใช่ต่อมสำออยไม่ใช่นะโรคต่อมต่อมนู้นต่อมนี้ต่อมนั้นต่อมนู้นต่อมนี้ต่อมนั้นจ้ะตุ่มตุ้มต่อมนี้ต่อมนั้นจ้ะตุ่มตุ้มต่อมนี้ต่อมนั้น <laughs> แล้วก็ บริเวณหน้าอกช่องท้องนะ บางคนบอกแหม มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโอ้ยมีความสุขเหลือเกิน มันคุณจะทุกข์เครียดเพื่ออะไร ทุกข์ไปก็เท่านั้นใช่ไหมทุกข์ก็หนอสุขก็หนอ นะคุณต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จิตเป็นสุข ดวงชะตาคุณจะเปิดทันที นะแต่ถ้าเมื่อยามใดจิตคุณคิดเศร้าหมองทุกข์ คุณปิดดวงตัวเองโดยใช้เหตุเลย นะ เพราะฉะนั้นทำตัวสบายๆหลั่นล้าไปวันๆ นะครับคุณจะต้องเตรียมตัวตายเสมอนะ คุณจำไว้นะคนที่เตรียมตัวตายเตรียมพร้อมให้แบบว่าไปตามธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ มักจะไม่ตายอ่ะอยู่ถึงนู่นนะ90 100 ปีแต่คนที่ไม่อยากตายเนี่ยมักไปก่อนเสมอเนี่ยเรื่องจริงเลย90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะไม่อยากตายหนีตายนู่นนู่นนี่นั่นตายก่อนครับ แต่คนที่อยากจะตายแหมเหมือนฟ้าเล่นตลก ใช่ไหม ไม่ตายสักทีนึง อันนี้ ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> ดวงชะตาตามวันเกิดนะครับพูดถึงในเรื่องของ สีให้ที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีฟ้าสีแดงสีขาวสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออก นะเฉียงเหนือนะครับทิศที่ดี นะแล้วก็ทิศที่ไม่ดีก็ตรงกันข้าม ก็คือตะวันตกเฉียงใต้นะครับในวันนี้นะก็ถือว่าไม่ดี ตัวเลขนำโชค วันนี้ก็คือมีเลข216ได้นะครับ216ได้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ คนเกิดวันพฤหัส นะครับถ้าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยมักได้ดิบได้ดีทุกคนเนี่ย ถ้าพ่อแม่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูดี นะไม่ปล่อยให้นอกลู่นอกทางหรือ ไม่ เลี้ยงเหมือนไข่ในหิน นะ อะไรว่า ตามใจจนเกินไปอ่ะ <coughs> ทำมันไม่เสียคนน่ะนะก็จะเรียนจบตามระบบ โน่นนี่นั่น นะครับก็ถือว่าดีคนเกิดวันพฤหัสนะหลายคนอาจารย์ก็ดูให้คุณให้เกิดวันพฤหัสนะ มันก็ตามแล้วแต่ว่าพ่อแม่จะต้องการให้ลูกคุณเป็นอย่างไรเป็นข้าราชการนักธุรกิจ นะเป็นอะไรก็ทำได้หมดอ่ะ <laughs> ต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันในเรื่องโรงพยาบาล นะเยี่ยมคนไข้ถ้าคุณไม่ได้ป่วยไม่สบายนะ นู่นนี่นั่น นะครับ หลายคนเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าอิทธิพลดาวพระราหูทับราหูเดิมเนี่ยหลายคนก็ติดต่อมาบอก เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น <coughs> บางคนก็ไม่สบายบางคนก็มีเรื่องปัญหาต่างๆนานา จะหนักเบาก็ต่างกันบางคนก็ยัง ไม่มีนะมัน เบาๆยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะครับถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าใช้ชีวิตก็อย่าประมาท นะครับอย่างที่บอกเนี่ยไม่ว่าคุณจะเสวยทั้งสุขเสวยทั้งทุกข์สองอย่างเนี่ยนะครับคุณก็ต้องไม่ประมาทดีที่สุด ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะครับถือว่าฐานะทางด้านการเงินคุณจะดีขึ้น ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ นะคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยการพูดคุยติดต่อเจรจาคุณก็จะมีความมั่นคง มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับเพราะดาวคุณเป็นอุสาหะเนี่ยอุสาหะเนี่ยจะต้องใช้ความขยันหมั่นเพียร นะครับต้องอดทนหนักเอาเบาสู้ นะครับบางคนก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง นะครับสร้างครอบครัวสร้างฐานะต่างๆ เนี่ยนะ ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร ต่างๆส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะครับไม่มีปัญหา ต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ให้ระมัดระวังความเสียหายเก่าๆ <coughs> นะครับ เสาร์เนี่ยปัญหาโน่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าปัญหาใหม่นะ ให้ระวังในเรื่องของกรรมเก่าด้วย นะครับและไม่ควรไปงานศพ เมื่อประมาณสัก ปีที่แล้ว เดือนสิงหามั้ง สิงหาก็มีคนเสียชีวิต นะพอดีเป๊ะเขาลูกศิษย์เขาส่ง วันเดือนปีเกิดมาเนี่ยนะ เป็นคนก่อสร้าง ส่งมาตาย อุบัติเหตุถูกอะไรที่ก่อสร้างอ่ะถูกมาทับอ่ะ <laughs> รถอะไรไม่รู้ทับ ตายคาที่เลยไปตายรู้สึกไปตายโรงพยาบาลอ่ะ นาราศีสิงห์ นะครับแล้วก็นาราศีสิงห์เสาเป็นกาลากินีเลงเขาอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นเสือกเป็นวันเสาร์อีก <laughs> ตายซ้ำตายซ้อน คือต้องอย่าจะประมาทนะมันโอ้โห มันก็แล้วแต่นะ โชคชะตาฟ้าลิขิต นะก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิต อันนี้ มาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ นะครับได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิเทดีต่อปี เทดีต่อปีมีลูกค้า หลายท่านนะจะส่งสินค้ามาให้อาจารย์ ปลุกเสกให้ ขายดีขายดี <laughs> ได้นะจะบอกให้นะทำได้นะแต่โอ้คุณขายดีจริงๆนะจะบอกให้นะ ทำไปเล่นไปนะ <coughs> แต่บางอย่างมันก็เป็นความลับนะมันบอกไม่ได้นะ วันนี้วันที่ 7นะครับ พิษดาวพุธยังเสียอยู่นะครับเสียถึงประมาณ1 ทุ่มพอหลัง1 ทุ่มไปแล้วพุธดีไม่เสีย นะแล้วก็ต่อมาดาวอังคาร ก็เสีย 8:30 นนะครับอังคารก็เสียต่อไป นะในโดยชะตาก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวนะครับนะการระบบของแบบของจีน ต่างๆนะ <coughs> การดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับ อันนี้ของวันนี้เนี่ย คนปีม้า นะครับไม่ถูกกับปีชวดหนูนะวันนี้ นะครับสิ่งที่ไม่เหมาะสมเลยคือเพาะปลูก นะครับเพาะปลูกไม่เหมาะสมแล้วก็หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเครื่องบด นะครับ เหมาะกับกิจกรรมอะไรในวันนี้นะครับทาสีบ้านหน่อยอยู่ทาสีซะหน่อยเว้ย ทาสีบ้านซ่อมแซมบ้านซะหน่อยเว้ยขุดดินด้วย ฝังศพไม่มีเว้ย <laughs> เปิดร้านเปิดไปเลยของจีนนะ แต่งงานแต่งเลยครับใครที่อยู่โสดจนโลกลืมอ่ะ ขานทองวิเวกเนี่ยนะ ตั้งเตียงตั้งเสาไฟได้ นะครับ ตั้งโต๊ะนะพอชักโต๊ะออกยานถึงตีนเลยทีนี้ ต่อมาพูดถึงทิศที่เป็นมงคลนะทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภคือทิศตะวันออก นะ สีที่เสริมประจำวันสีขาวเทาทอง สีโชคลาภ แดงส้มชมลูม่วงนะเวลาที่ดีประจำวันนี้ก็คือช่วงตี 3ถึงตี 5นะครับ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะแบบจีนนะครับ ถ้าคุณจะใช้แบบจีนก็จีนไป ถ้าคุณจะดูฤกษ์เวลาต่างๆก็ ของไทยก็ไทยดูไทยไป นะแต่บางคน ดูเขาดูทั้งไทยทั้งจีนถ้าดีก็โอเค นะครับอย่างเช่นอาจารย์ปลุกเสก เนี่ยนะอาจารย์ก็ต้องดูทั้งไทยและจีนนะมันจะได้พลังดีขึ้นสามประสาน นะครับทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ยนะในการปลุกเสก คือประมาณสัปดาห์หนึ่งมันน่าจะมีสักวันหนึ่งที่ทำได้ นะคุณก็ต้องรอนะครับ คือ7 วันเนี่ยก็ให้เวลาหน่อยปลุกเสกอย่าเร็วนะครับอย่ารีบนะอาจจะช้านิดนึงไม่กี่วันแต่คุณจะได้ของดีไปบูชาเพราะเวลาอาจารย์ปลุกเสกนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องเดินทาง ไปตรงนี้ก่อน ตรงนู้นก่อน นี้ต่อนแล้วก็มาสุดท้ายที่อาจารย์ แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นปิดทองอะไรก็ ว่าไปใช่ไหม มันเป็นความลับนะ อันนี้ ต่อมามาพูดถึงตามราศีจักรเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ราศีเมษวันนี้โอ้โหดวงชะตาคุณเนี่ยนะ ในเรื่องของการงานไม่ค่อยดีระวังความเสียหาย <coughs> อุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับผลประโยชน์ดาวเรือนตัวคุณอยู่ในภพกรรมะคุณอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดาวพระศุกร์คุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะ คู่ครองช่วยเหลือด้านการงานได้ นะครับบางคนก็มีเกณฑ์การลงทุน ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณอาจจะหักโหม รู้สึกว่าคุณจะใส่ใจหรือลุ่มหลงมัวเมาอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องงานที่ทำงานมากจนเกินไปนะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพ แล้วก็ด้านการเงินเนี่ยดาวพุธคุณอยู่ภพลาภะ นะครับการเงินที่คุณทำเนี่ยจะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีให้กับเจ้าชะตา ในเรื่องของความรักดาวอังคารคุณก็อยู่ สู่พระนะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน <coughs> ชาวราศีเมถุนเนี่ยในดวงชะตาของคุณ นะครับอิทธิพลดาว ประจำตัวพุธก็อยู่ภพกรรมะนะครับวันๆทำแต่งาน ในดวงชะตาคุณในช่วงนี้ นะแล้วก็ ดาวพระจันทร์การเงินคุณก็อยู่มรณะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีส่วนดาวพฤหัสบดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะความรักก็มีความสุข ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎวันนี้ไม่ค่อยดี นะครับอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปเพราะอาจจะผิดหวัง ในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับถ้าได้อาจจะได้น้อยนะ ในด้านของ การงานคุณอาจจะเหนื่อยต้องอดทน นะครับดาวคู่ครองก็เป็นมรณะอยู่ยังไม่ค่อยดีนะครับ นะแต่ถ้าคุณสามารถที่จะประคับประคอง นะครับ พอดี ลูกศิษย์ก็แจ้งมาว่า อะไรนะศาลเลื่อน ที่เขาไปฟ้องร้องคดีอะไรไม่รู้ศาลเลื่อนไปประมาณสัก เมษาพฤษภานะ ก็น่าจะโอเคนะ คือราศีกรกฎคุณต้องรอพฤหัสมาช่วย ถ้าบางคนทุกข์โอ้ยนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณต้องรอให้ดาวพฤหัสมาเป็นสิงห์เกณฑ์ คุ้มโทษคุ้มภัยดีในดวงชะตาของคุณคุณจะดีขึ้นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย คนสิงห์วันนี้ก็มีความสุขนี่นะเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆมีผลกำไรมีคนช่วยเหลือสนับสนุน นะครับไม่ได้ลำบากอะไรนะ อย่าแล้วก็อย่าไปทำอะไรซึ่งเขาเรียกว่า adventure มากจนเกินไปให้ระวัง อุบัติเหตุด้วยนะครับในด้านของการเงินอิทธิพลดาวพุธคุณก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ อาจจะมีเกณฑ์การแข่งขันต้องต่อสู้อดทน นะครับทำให้ดีที่สุด นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องใช้ความรู้ประสบการณ์ให้มาก <coughs> ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์ของคุณก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะ จ่ายมาทางนี้ได้ก็ยิ่งนะยิ่งดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนตุลเนี่ยคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาติดขัดอะไรนะ นู่นนี่นั่นแต่ใจเย็นๆครับคุณมีทางออก คุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะการเงินก็ต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จนะครับคนรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกถือว่าดวงคุณในวันนี้คุณจะต้องใจแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนที่มาดูอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้ากงเฒ่าแก่นะเป็นนักธุรกิจใหญ่โตมากมายโอ้ยเขาดีมาก แต่ว่าเขาก็บอกเหนื่อยนะแต่เหนื่อยก็ดีนะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์การลงทุน นะครับบางคนก็ถามว่าจะลงทุนในช่วงนี้ได้ไหมมีคนมาชวน ลงทุนไปเลยครับ อย่าเลยไปไกลก็เลยลงทุนกรุงเทพก็พอนะถ้าเลยมันอยู่ไกลนะ แล้วคุณหลังเมษาเนี่ยคุณก็ค่อยเก็บเกี่ยว ผลผลิตการเงินจะเข้ามาหาคุณอย่างทั้งปีเลยและได้อย่างรวดเร็ว นะครับเพราะว่าคุณก็ลงทุนไปได้ในช่วงนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนราศีธนูเนี่ยอิทธิพลดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องใส่ใจลูกค้าดูแลให้ดีดูแลผู้หลักผู้ใหญ่จะประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินคุณดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็อยู่สหัชชะ และเสาร์วันนี้มันเป็นกาลกินี นะครับตามเกณฑ์เนี่ยนะคือมัน การเงินเสียเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ แล้วไปอยู่ในภพสหัชชะเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร คนมังกรดวงชะตาคุณก็จะมีความทุกข์อกทุกข์ใจ นะครับแต่คุณมักจะมีโชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือดวงของคุณเนี่ยก่อนพฤหัสบดีย้ายเนี่ยนะทำอะไรให้รีบๆทำ สวดมนต์ไหว้พระเสริมดวงนู่นทำอะไร คุณอย่าปล่อยให้โอกาสที่ดีๆนี้หลุดลอยไป เอาให้เต็มที่ไปเลยมูก็มูให้เต็มที่ จะสมหวัง นะครับด้านการงานในวันนี้ของคุณเนี่ยนะก็ประสบความสำเร็จนะครับ การเงินก็มีรายได้เข้ามาจากทางไกล ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมภ์ คนราศีกุมเนี่ยนะครับให้พยายามสวดมนต์พระนะครับแล้วก็ทำบุญนะให้อาหารสัตว์บริจาคทานนะครับเป็นมงคล แล้วก็ดาวการงานคุณยังอยู่ในภพวินาศก็ต้องระวังความเสียหายนะครับส่วนความรักดาวคู่กุมรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ในระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน <coughs> โอ้โหคนราศีมีน ขอแสดงความดีใจด้วยนะ ไม่ต้องทายอะไรอื่นเลย วันนี้เนี่ยคนมีน คุณจะได้เงินครับ เงินจะได้ขนาดไหนมากหรือน้อยเงินที่คุณได้ในวันนี้ทำให้คุณมีความสุข เอางี้ดีกว่า โอเค อันนี้ครบ 12 ราศีแล้วนะครับ ถ้าใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดนะครับ หรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับนะ ท่านใดสนใจในช่วงนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นในเดือนมีนาคมนะครับ อาจารย์รับเฉพาะ 20 ท่านเท่านั้น นะครับสำหรับคนที่มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์นะครับ ก็จะมีแถม รูปของเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะขนาด A3 ขนาดใหญ่ นะครับปลุกเสกนะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดเลย นะตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ เสริมให้คุณเนี่ยมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับ รูปเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะรุ่นเนี้ยนะครับ มหาเศรษฐีราชาโชคยุคที่ 9 คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ